Quick Game Review วันนี้ครับ ขอนำเสนอ Stray เป็นเกมจากค่ายชาวฝรั่งเศสที่มีชื่อว่า Blue 12 Studio นะครับ ก็ต้องบอกได้เลยว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างจะตีตลาดได้โหดมากๆ เพราะว่าเราจะได้เล่นเป็นน้องแมวเว้ยที่ออกไปผจญภัยในเมืองโลกอนาคต ธีมเมืองเตรียมเนี่ยมันออกเป็นแนว cyberpunk สิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่ที่อยู่ที่เนี่ยก็จะเป็นตัวหุ่นยนต์เว้ย แล้วประเด็นก็คือมันเป็นเมืองที่ถูกลืมเลือนไปนานมากแล้ว แล้วในฐานะน้องแมวน้อง Stray ตัวเนี้ยที่มันถูกพัดหลงมาเนี่ยนะ มันก็เลยเป็นคำถามว่าเฮ้ยเราจะเอาชีวิตรอดไปจากเมืองที่มันมีเหล่าศัตรูเป็นตัวเห็บหรือหมัดกลายพันธุ์ได้อย่างไรนะครับ ก็แน่นอนครับแมวตัวนี้นะฮะไม่ได้ออกเดินทางเพียงตัวเดียว มันมากับคู่หูของมันนะฮะในระหว่างการเดินทางในเมืองที่ถูกลืมเลือนแห่งนี้ มันได้ไปเจอกับคู่หูหุ่นยนต์ตัวน้อยของมันที่มีชื่อว่า B12 นะฮะ ก็เรียกเป็นภาษาไทยว่า B12 แล้วกัน <laughs> ชื่อเหมือนสตูดิโอเขาเลยนะ ก็เอาเป็นว่าไอ้เจ้า B12 กับเจ้าตัวน้องแมวเนี่ยก็ต้องคอยช่วยเหลือกันเพื่อที่เอาชีวิตรอดไปจากเมืองแห่งนี้ให้ได้ แล้วก็ไปสืบค้นหาต่อไปด้วยนะ เพราะว่ามันจะมีเทรนด์คำว่า Mystery and Exploration ด้วย นอกจากมันจะเป็นเกม Adventure Indie แล้วมันก็ยังให้เราเนี่ยนะค้นหาว่า เฮ้ย น้องแมวตัวเนี้ยมันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง แล้วเวลาเจอปัญหามันจะแก้ไขปริศนาเหล่านี้ได้ยังไง แล้วเมืองเมืองเนี้ยมีเรื่องเล่าความเป็นมาเป็นไปอย่างไรบ้างนะครับ นั่นแหละฮะ Stray นะครับ มาปีหน้านะฮะ 2022 แพลตฟอร์มที่รองรับในตอนนี้นะครับ จะมีตั้งแต่ PC PS5 และ PS4 นะครับผมก็ตามนั้นเลยสำหรับ Quick Game Review วันนี้นะครับ GearLazybed ก็ขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย